เอางี้แถมให้เลยนะ vibe Jimin กับ taeyang เชี่ยเหมือนทอเลยว่ะ สวัสดีครับวันนี้ครับมา เนี่ยครับผมทุกครั้งเลยที่หนึ่งใน member ของ blackpink ออกเพลง หรือว่าไป featuring กับเพลง หรือจะออกโซโล่หรืออะไรก็แล้วแต่ วันนั้นผมต้องมีงานเสมอ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เลยไม่สามารถทำเพลงนี้ได้ทันอกทันใจนะครับผมเลยมาทำวันนี้ ใช่ครับนี่เป็นหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับผมของ Black Label นะครับที่มี taeyang นะครับผมเหล่า VIP คงได้กรี๊ดตาสลบกันไปแล้ว ผมยังไม่ทันได้กรี๊ดตาสลบกันไปเลย ดู teaser ไปตั้งแต่วันแรกที่ออกมา ซึ่งรู้เลยว่าเพลง shoong! เพลงนี้เนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าเกี่ยวกับนักแข่งแบบว่าความเร็ว speed แบบ มีท่าอย่างนี้แน่นอน คิดว่าเป็นเพลง 2 ระดับเทพของการเต้นน่ะมาอยู่ด้วยกันนะ main เต้นของทั้ง blackpink และก็ main เต้นของ bigbang มาอยู่ด้วยกันนะ มันจะต้องมันน่ะเพราะฉะนั้นครับ เราจะไม่รีรอรอช้าแล้ว ผมอยากฟังเพลง shoong! เริ่มกันเลยครับ Yeah
너를 보면 내 심장은 쿵.
ผมจะบอกว่าแต่ก่อนผมชอบ taeyang เต้นมากๆนะครับ ตอนแบบสมัยแบบ I'm a good boy vroom vroom เรียก vroom vroom มาแล้วหนึ่ง good boy ปุ๊บแบบอ๋อ
오늘 너는 파란색 평소보다 조금 차갑게 우리 요즘 예전 같지 않다고 말해도
รู้เลยว่าแบบ
All I know 어린애 같은
มีความแบบว่ากางเกงจะมีความแบบเขาเรียกอะไร NCT เบาๆนะ เข้าใจไหมเพลงแบบว่าเพลง โอ้ โอ้ อ่ะโอ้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 ยดีเชื่อดีมาก เราโอ้คือจะบอกว่า VIP เก่าเนี่ย โอ้โอ้ยนี่ไงเธอพี่ท่าจริงๆด้วย โอ้เชอเชอโอ้ มีแบบว่ามีความแบบจิกเจนนะมีความแบบแอนซีโอ้ยอุ้ยเพลงดีมากอะชุ่ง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 
Coming for you in the fast lane, got me up at a full gas tank.
โอ้ย ลิซ่า โอ้
Put the pedal to the floor when I hit the dough. Give me everything you got, like the bank is out. Yeah, you pull up in a Lambo with that drip, that shit like candles, and I lose my grip on the handle, and I choose you over the bundle.
อ่า โอ้ย เพลงออกแนวแบบ
You keep my engine on fire, you could never get slow.
อเมริกันอเมริกัน
How you move round the curves make me ooh.
นะ
You got that thing that I wanna, you love hit the spot and you never should stop, baby.
ซึ่งแบบ เป็น R&B แบบ Make me shoot make me shoot โอ้ยดีมาก lisa มา เออ เชียลิส เคยเห็นผู้หญิงที่เต้นออกมาแล้วแข็งแรงแบบ แข็งแรงกับเดอะกล้ามของแบบ VVIP ป่ะ โอ้โอ้ ทุกโอ้ย โอ้ย กระดึบไปไหนแล้วกูเนี่ย อุ้ย แต่จะบอกว่า taeyang มีความอ่อนโยนกว่า lisa ก็พูดได้ เป็นเข้ากันเหลือเกิน
와 있으면 여기가 천국.
เออ
너 대신에 아프다 for you.
เออ
Yeah. 그 어떤 것보다 아름다운
โอ้
yeah. 너에게로 달려가는 중 람보르
อุ้ยแลมโบกินี่มาแล้ว
보다 빨리 shoot. 도착지는 언제나 you.
เอาดีเพลงดีมาก
Don't you worry, I'm coming soon. 네가 좋아하던 나의 춤.
เชื่อโอ้เชื่อโอ้ เชื่อโอ้โอ้โอ้อุ้ยมีความแบบ เพลงปี2000เนี่ย
너에게로 달려
โอ้ยคิดถึงมาก
람보르기니보다 빨리 shoot.
เชื่อเชื่อ ตอน beat drop ตะกี้แบบ โอ้ดีมากตอน beat drop ตะกี้คือแบบว่ามีความแบบย้อนยุคเบาๆแต่ซึ่งมันเข้ากับสมัยนี้มากอะเข้าใจจ้ะ คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบผมแบบเอ้ยบ้าเกินไปหรือเปล่าแบบว่าแค่จุโอ้ bigbang สมัยก่อนอะเข้าใจใช่ bigbang สมัยก่อนคือแบบเหมือนเปิดสูตร God แบบ God mode อะแบบเหมือนพระเจ้าอะbigbang สมัยก่อนดงบังสมัยก่อนแม่ไม่ทันแล้วมันทำให้นึกถึงแบบ feel แบบการ comeback ที่รอคอยอะกลับมา comeback กับคนที่แบบว่าเข้ากันแบบกลืนกันเข้าไปอะนึกออกไหมดีมากชอบเพลงนี้มากชอบเพลงนี้มาก เอา Vibe อีกสักเพลงไหมคือผมมันยังไม่เคย react เพลง Vibe เอางี้แถมให้คลิปนี้จัดไป Vibe จีมินกับ taeyang คือจะบอกว่าเพลง Vibe ของ taeyang กับจีมินเนี่ยผมเจอใน TikTok มาแล้วผมแบบชอบมากเลยนะแต่ว่าผมเต้นไม่ได้เขาเก่งเกินมันเท่เกินอ่ะแต่ว่าน้องผมอ่ะปิ้งกับแซมอ่ะมันทำได้เท่สัตว์
말론 표현 할 수 없 지 만 Girl, you gotta know you got that vibe.
มาเพลง Vibe นะครับแถม ให้ That what
네 미소는 fine art. 내 영혼을 깨워. You got
That
me feeling so
good feeling so right, yeah, so right,
right. Yeah, it's so vibe.
so right. เอากูร้องเองหมดเลยฟัง
Yeah, this gon' be the one and only theme song.
ผมจะบอกว่าใครที่สามารถเต้นเพลงนี้ได้คือเท่
너에게 는 고정 된 시 선 내겐 너란 하 나 뿐의 미 션.불 가능은 없어 baby lights camera action.
เลยนะ ผมพูดตรงๆปิ๊งแซมแบ็คเต้นมามัน เท่มาก
나란 음악 위에 너는 top line.
Top line
너란 도시 위에 나는 skyline.
Skyline โอ้
넌 내 영화 속의 highlight.
ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบ
어두운 밤하늘 끝에 twilight. Just gets better.
อุ๊ย
널 처음부터 정주행하 하고 싶은 매력 You don't
No want your love. No I want your love.
이 밤이 끝나기 전에 baby
Just that vibe baby. อ่าเซ็กซี่ไม่ไหวขนลุก Look at me, look at me, I got that vibe baby.
해질 때까지 Look at you, look at you, 느낌이 나지
โอ้มันแบบมันเซ็กเป็นผู้ชายสองคนที่เซ็กซี่มารวมกันอ่ะผมต้องพูดอย่างนี้จีมินนี่ก็เซ็กซี่อ่ะไม่ใช่เล่นๆ
반지
อ้าว
짜릿해 숨만 잡아도 간지
อุ้ย เมื่อกี้เกินไปหรือเปล่า
전까지 내 세상은 암지 나는 무대 위 너는 spotlight 너는 한강 위 나는
นี่ น้ำชาย
또 완벽할 순 없잖아
อ้ายน่ารักอะ
밤하늘 끝에 twilight I could
Feel that
너는 공간에 갇혀버렸어 You're my matrix You
I know what you love. No, I want your love.
이 밤이 끝
อ่ะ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  You got that vibe baby เชียเทซ่า
Look at me, look at me,
อ่ะโอ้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 ย
Look at you, look at me now.
อันนี้คือประวัติศาสตร์แบบประวัติศาสตร์อะข้ามค่ายแบบข้ามรุ่นไม่มีใครแบบต้าน VIP อยู่อะเข้าใจใช่ไหม VIP bangtan สมัยก่อนดงบังสมัยก่อนซูเปอร์จูเนียร์สมัยก่อนคือแบบ bangtan สมัยเนี้ยสุดยอดอะแบบสุดยอดอะ 2PM SHINee อย่างเงี้ย แล้วต่อมาเป็น EXO ใช่ไหม EXO GOT7 จะมารุ่นแบบรุ่นเหมือน Gen 2อะหรือ Gen 3คือแบบ รุ่นใหม่สมัยนี้ก็คือแบบ คือจะบอกว่า4 gen ตอนนี้คือแบบ New Gen อ่ะ New Gen ก็ต้องเป็น New Jeans ใช่ไหมล่ะแบบ Gen 4หรืออะไรเงี้ยผมแม่งเฮียเกือบอยู่ทุก gen เลยว่ะ Gen 1อาจจะไม่ทันแต่ Gen 2 3 4ผมแม่งอยู่หมดเลยว่ะเฮียโคตรแก่พอแบบมันได้เห็นแบบ taeyang แห่ง bigbang กลับมานึกออกไหมเหมือนตำนานอ่ะเหมือนตำนานกลับมาคือถ้าเกิดยูโนยุนโฮกลับมาร้องเพลงกับกลับมาเต้นไฟลุกอ่ะกูก็ตายครับผมก็จบไปก็คือเพลง shoong กับเพลง Vibe Baby จะบอกว่าผมอยาก react เพลงนี้นานมากแล้วนะเพลง Vibe นะชอบฟังมากแต่แบบว่าไม่เคยได้ react วันไหนที่เพลงออกวันนั้นผมมีงานโอเคครับผมก็จบกันไปนะครับกับ2เพลงนี้นะครับเพลง shoong กับเพลง Vibe นะครับของ taeyang นะครับผมที่ feat กับ lisa กับจีมินนะครับผมหวังว่าในอนาคตนะครับสมมุติว่า lisa แบบว่า lisa มาอยู่ Black Label ใช่ไหมได้ co กับ bangtan ครับว้าจะบ้าหรือเปล่า ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นผมแบบ twerk โชว์เลย แบบ โอเคครับผมก็จบกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปฟังเพลง2เพลงนี้กันเยอะๆนะครับผมฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ มันต้องสู้อีกสักรอบอ่ะ เข้าใจค่ะ โอ้ โอ้ยตอนนี้คนดี โอ้ย โอ้ดีจริง